สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วย วันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox ซึ่งวันนี้เราจะมาล่าของฟรีกันนั่นเอง วันนี้ผมจะมาสอนรับไอเทมฟรีทั้งหมดกี่ชิ้นวะ ไม่รู้นะคะ แต่ว่าลองเดินเข้าไปก่อนเนาะ โอเค อันนี้ชิ้นแรก ชิ้นสอง มันก็จะมี emote นะครับ มีปีกเนาะ ซึ่งผมจะมาสอนรับไอเทมพวกนี้นั่นเองนะ ซึ่งเอาจริงมันมาเป็นเดือนแล้วล่ะ แต่ว่าก็จะเพิ่งมาสอนรับวันนี้แหละ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะทำเกี่ยวกับ Roblox แล้ว Roblox มีแต่แบบน่าเบื่อเนาะ ไอเทมก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้ก็มาทำกันได้เลย บางทีอีเวนต์อาจจะหมดในวันนี้ก็ได้นะฮะ โอเค อย่างแรกที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมทำใช่ไหมฮะ ถ้าคุณผู้ชมเข้าเกมมาเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมาเกิดตรงนี้นะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยหันมาตรงนี้ แล้วก็เดินเข้ามาเลยนะ แล้วหลังจากนั้นฮะให้คุณผู้ชมเดินมาตรงนี้ มันจะขึ้นว่าอาชีพ ตำแหน่ง นักบันทึก เงินเดือน 14 รับงาน หลังจากนั้นมันก็จะมีลูกศรให้คุณผู้ชมฮะ ให้เราเดินตามไปเว้ย แล้วมันก็จะมีให้เรานี่ ตอบอีเมลนะ โอเค เอาล่ะมีเด็กเกรียนที่ไหนมาแอบด่าพวกเราหรือเปล่านะ การทำงานของพวกเราจะไม่มีวันตายกันแน่นอน เงินเดือนของพวกเราจะไม่มีทางลดเด็ดขาด หรือว่าเงินเดือนคราวนี้กูจะโดนหัวหน้างานลดเงินเดือน จะไม่มีทางจะซื้อเหี้ยอะไรแดกได้ <laughs> ขอโทษครับ แต่ก็ต้องพูดนะเนาะ คำหยาบมันก็ต้องมีบ้างแหละบางที แต่มีน้อยๆหน่อยก็ดีนะ ให้ผู้ชมฮะทำตามในร้านเลย แต่ว่าไอ้เงินเนี้ยมันได้งานเงินน้อยมากเลยครับ ซึ่งไอเทมถึงแม้มันจะได้น้อยแต่ว่ามันไวนะฮะ เพราะว่ามันอยู่เฉพาะในร้านไง ซึ่งอันอื่นบาง quest เนี่ยมันให้เราปีนบันไดไปนู่นนะ ซึ่งมันไกลมากแถมได้แค่20กว่าบาท เพราะฉะนั้นทำงานแบบเนี้ยดีแล้วนะ มันก็จะมีงานพวกเช็คบิลกวาดบ้านถูบ้านตอบอีเมลนะฮะ ปัดฝุ่นปัดอะไรพวกเนี้ย น่ะก็เป็นงานเป็นต้นนะ เราก็จะได้ครั้งละ14 ครั้งละ14นะ เก็บให้ได้ประมาณ 2-3 พันฮะ แล้วคุณผู้ชมก็จะซื้อของครบได้หมดเลยนะ ตอนนี้ผมมันก็จะมีวิทยุ หมวกกบ ป้ายสันติภาพ วิทยุ และก็2อย่างสุดท้ายนะ นั่นก็คือมันยังไม่สุดท้ายหรอก แต่ว่ามันเป็นของที่ใช้ซื้ออย่างสุดท้าย 2อย่างสุดท้ายฮะ นั่นก็คือปีกนั่นเองฮะ ราคา500นะ ซึ่งผมมีแล้ว ก็ท่าเต้นนะฮะ ซึ่งผมจะออกไปรีวิวเลยแล้วกันนะ ไอเทมชิ้นแรกก็จะเป็นหมวกนะคะ เป็นหมวกกบนะ รูปร่างก็ดูจะเหมาะกับผู้หญิงมากๆเลย แต่ผู้ชายชาตรีอย่างพวกเราอะไม่เหมาะหรอก อยู่แล้วอะครับ อันที่สองก็จะเป็นวิทยุนะฮะ มันก็จะตั้งบนไหล่ คือจริงๆตอนผมเห็นในภาพมันดูใหญ่มากเลยนะ แต่พอมาดูจริงดิ เล็กเล็กกว่าหัวอีก แล้วก็อันที่สามนะคะ เป็นป้ายสันติภาพ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวก็ไปทำนะ แล้วก็จะอย่างที่สี่นะฮะ ปีกนะ อันนี้เป็นของนะ ซึ่งผมยังไม่สอนรับนะ ถือว่าเป็นของที่จะรับได้นั่นแหละฮะ และอย่างสุดท้ายครับ อีโมด เป็นท่านี้นะ ในราคา 500 พอๆกับปีกเลยนะฮะ ท่าไหนวะ นี่ไง มันดูเป็นสไตล์อินเดียเนาะ ก็จัดว่าเท่ดีครับ ชายชาตรีสายฟรีก็ควรจะรับไว้นะ ถ้านี่ผมลองมาแล้วอะตัวละครหญิงอะมันดูเหมาะมากเลยนะ ใครที่สนใจก็สามารถมารับกันได้นะ ไม่แน่ใจว่าจะหมดเขตตอนไหน แต่ว่านี่ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ มันยังไม่หมดเขตเลย ก็รีบมารับกันแล้วกัน เผื่อมันอาจจะหมดเขตพรุ่งนี้หรือวันนี้ก็เป็นได้